วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เดินทางไปบำเพ็ญกุศล ถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง หลังจากนั้น เดินทางไปเยี่ยมชมการผลิตเซรามิกของบริษัท ธนบดีอาร์ตเซรามิก กับเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี ณ พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง